รัฐบาลไทยเองก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ นโยบายนี้คือการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบให้เข้าทุกถึงพื้นที่ ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เงินทั้งหมดในโครงการนี้จะถูกส่งตรงไปยังประชาชน ทุกคนที่ผ่านเงื่อนไขเข้าไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลขอบเขตการใช้งานจะใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่ในอำเภอเดียวกันกับบัตรประชาชนของท่าน ย้ำนะครับอำเภอ ซึ่งปรับขยายตามความเห็นของทุกภาคส่วน และต้องจ่ายเงินกันแบบ face to face เรื่องของระยะเวลา 6 เดือนสำหรับการใช้ครั้งแรก ก็ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เกิดมีเงินหมุนเวียนเกิดขึ้น และหากไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่เหลือก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ และเงินที่ถูกใช้และเข้าไปอยู่ในระบบจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้จนถึงเดือนเมษาปี 2570